สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะมาฟังกันค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม หรือ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้าง โชคลาภความรักล่ะ จะมีปัญหาไหม เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ต้อง อ่า ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับมือเอาได้เลยนะคะ ใช้คำว่าขอให้ท่านเตรียมตัวรับมือเอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะงานของท่านนั้นจะไม่นิ่งนะคะ งานจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำและรับงานพิเศษ รับจ็อบทำควบคู่กับงานประจำนะคะ เป็น ช่วงครึ่งหลังที่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยในด้านการทำงาน งานของท่านจะมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ งานประจำ จะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มีงานปุบปับฉับพลันเข้ามา มีงานที่ท่านคาดไม่ถึง มีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของการทำงาน มีเรื่องให้ท่านได้คิดวิตกกังวลใจ แอบกดดันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวทำงานไม่ทัน เพราะงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ และงานบางครั้งก็มาพร้อมกับปัญหา เป็นงานที่ท่านนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการทำนิดนึงนั่นเองนะคะ ปัญหาคนอื่นเป็นคนก่อ คนอื่นเป็นคนทำงานผิดพลาด แต่คนแก้ไขจะเป็นท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่จะนึกถึง นั่นก็เป็นเพราะว่าท่านนั้นยังคงอยู่ในช่วงที่ว่าทำงานค่อนข้างที่จะเก่งนะคะ ถึงแม้ว่ามีความวิตกกังวลใจอยู่บ้างล่ะ แต่ถ้าท่านได้ลงมือทำอะไรแล้ว ท่านจะเป็นคนที่จริงจังกับสิ่งสิ่งนั้น ถ้ามีงานใดก็ตามในความรับผิดชอบ อยู่ในมืออยู่ในความรับผิดชอบของท่าน ไม่ว่าท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำ ท่านจะเต็มที่กับงานมากๆ อารมณ์เบื่อท้อแท้นะคะ จะมีน้อยไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมานะ ช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่กระตือรือร้น ค่อนข้างที่จะขยันทำงาน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ก็สู้ไฟท์กับงานแบบชนิดที่ว่าไม่กลัวเหนื่อยนั่นเองนะคะ ปัญหามาเถอะ ยังไงท่านก็แก้ไขได้ ข้อดีก็คือว่าสำหรับท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ ท่านจะมีงาน จ็อบเข้ามาให้ท่านทำควบคู่กับงานประจำ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยคูณสองแน่นอนค่ะ แต่ว่างานจ็อบที่เข้ามาหรือว่างานพิเศษที่เข้ามาบางงานก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ท่านนั้นมีรายรับเยอะพอสมควรนะคะ ฉะนั้น ทำงานให้เต็มที่ หากติดขัดมีปัญหาให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ แล้วท่านจะหาทางออกให้กับตัวเองได้นะคะ ความวิตกกังวลใจมีแต่จะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจท่านมากกว่า ปัญหามีแต่ไม่มาก ไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้นะคะ เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจ บางท่านก็เอ่อท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขท่านจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานนะคะ บางท่านกำลังยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินการด้านเอกสารบางอย่าง เอกสารจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ระมัดระวังด้วยนะ ท่านจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่าง และจะได้ทำอะไรใหม่ๆ บางท่านก็อาจจะจบจากงานเดิมได้เริ่มต้นทำงานใหม่ด้วย หรือหากท่านรับจ็อบจะมีรับจ็อบหรือว่ารับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามา มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสได้งานใหม่ๆแบบชนิดที่ว่าใหม่จริงๆสำหรับท่านนะคะ ต้องใช้เวลาในการทำนิดนึง แต่ข้อดีก็คือว่ายิ่งทำยิ่งได้นะคะ เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาจะทำจะทำให้ท่านมีรายรับมากกว่าปกติ การทำงานถือว่ายังไปได้ด้วยดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ และคอยอ่าหนุนหลังท่านด้วย หากติดขัดมีปัญหา ถ้าท่านขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านไว้ใจ เขาก็จะช่วยเหลือท่านนะคะ ยังคงเป็นช่วงที่มีคนคอยช่วยเหลือ แต่ก็บางท่านก็แอบจะจะมีแอบกดดันตัวเองอยู่บ้าง เพราะงานค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ มีดวงได้ทำงานซ้ำ การทำงานของท่านขอให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ คนสร้างปัญหา อืม มีแต่เขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้หรอกนะคะ การงานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี ครึ่งเดือนหลังยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ งาน งานที่เข้ามา ถ้าท่านไม่รีบเร่ง ถ้าท่านทำไปเรื่อยๆ ท่านจะทำสำเร็จ จุดอ่อนของท่านก็คือว่าทำงาน เอ่อ ขี้หลงขี้ลืม ระวังจะลืมส่งงาน ระวังเอกสารหลุดตกหล่น และระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด ฉะนั้นนะคะ ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบ อย่าปากไว อย่าหัวร้อน ระวังจะทะเลาะกับใครบางคนในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก เป็นเรื่องปะทะคารมกันเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ โดยภาพรวมการงานของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ สิ่งที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจสุดท้ายแล้ว ท่านจะหาทางแก้ทางออกให้กับตัวเองได้ มีดวงได้รับผิดชอบงานใหม่ๆด้วยนะคะ คำว่าใหม่อาจจะมาในรูปแบบของงานจ็อบหรืองานประจำก็เป็นไปได้ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่าน เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ ท่าน การเงินของท่านนั้นมักจะมีคำว่าคาดไม่ถึงเกิดขึ้น เช่นอยู่ๆก็ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หรือจู่ๆก็มีคนช่วยเหลือ อ่า support ท่านเรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคู่ครองคนรักของท่านก็ได้ เขาจะช่วยเหลือ support ท่านได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ภาระบางอย่างจะมีคนช่วยแชร์ หากท่านกำลังวิตกกังวลใจว่ากลัวจะไม่มีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ ขอบอกให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจได้เลยนะคะว่าการเงินมีให้ใช้จ่าย แต่มีเงินให้ใช้จ่ายในมีเงินผ่อนชำระหนี้สิน มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีบุตรหลานที่ยังเล็กๆนะคะ หรือท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน เป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะใจดีไปกับเรื่องราวเหล่านี้ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้บุตรหลาน หรือว่าพาบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยวไปสวนสนุกไปทานอาหารอร่อยๆนอกบ้าน หรือเจออะไรที่น่ารักน่ารักซื้อให้น้องหมาน้องแมวอะไรประมาณนี้นะคะ จะหมดเงินไปกับการเปย์คนรอบข้าง และหมุนเงินได้ไหม หมุนเงินได้ แต่อย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอค่ะ เพราะท่านจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเข้ามาด้วยนะคะ ข้อดีก็คือว่าหากท่านนะคะกำลังวิตกกังวลใจว่า กลัวจะหมุนเงินไม่ทัน กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่าย ยังไงท่านก็หมุนเงินได้ เพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ จากบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมาจากงาน หรืออาจจะมีคนช่วยเหลือ support ขอความช่วยเหลือประสบความสำเร็จ ขอกู้ขอยืม สุดท้ายแล้วจะสำเร็จ แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง ระวังโดนแทงข้างหลัง ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ระวังถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของเงินเงินทองทอง ไม่เหมาะที่จะให้ใครกู้ยืมเงินนะคะ เพราะระวังเขาจะไม่คืนเงินท่าน ไม่คืนเลยนะ โดยเฉพาะคนใกล้ชิด ห้ามให้ใครหยิบยืมเงิน จะนำเงินไปทำอะไรคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าเงินพิเศษที่ท่านได้มาท่านจะได้ไม่มากนะ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วได้ไหม เอ่อ ไม่แนะนำให้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ หรือ การลงทุนถ้าท่านไม่มีความมั่นใจก็อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงครึ่งเดือนหลัง หากวันไหนที่ท่านมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจให้หยุดการลงทุน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบางดได้งดไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านจะต้องระวังการใช้จ่าย เงินที่ท่านลงทุนไปหรือเสี่ยงโชค โอกาสที่ท่านจะสูญเปล่ามีสูงนั่นเองค่ะ ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าท่านจะหมุนเงินหนักมากในช่วงครึ่งเดือนหลังบอกเลยว่ามันจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น และเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้จ่ายด้วย ด้านความรักของท่านกันบ้างนะคะ ความรักของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลัง สำหรับท่านใดที่เป็น คนโสด คนโสดสำหรับคนโสดความรักนะคะ ความรักของคนโสด ท่านไม่ค่อยที่จะโฟกัสเรื่องของความรัก ครึ่งเดือนหลังท่านจะท่านกำลังใช้ความคิดไปกับอย่างอื่นมากกว่า เรื่องความรักไม่สนใจ ต่อให้มีคนเข้ามาท่านก็ไม่ยุ่ง ท่านกำลังโฟกัสที่การศึกษาเล่าเรียน หรือการทำงานเป็นเป็นช่วงที่ท่านยุ่งงาน จนไม่มีเวลาที่จะคิดหาเรื่องของความรักนั่นเองนะคะสำหรับคนโสด ความรัก ถึงแม้จะมีเข้ามาท่านก็ไม่สนใจสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ท่านจะต้องประคับประคองความรักให้ดีนะ เพราะว่ามีโอกาสงอนกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวจะสูงขึ้น ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักนะคะ ระวังจะทะเลาะกันหรือว่าเข้าใจผิดเรื่องอ่าเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นเรื่องนั่นเองค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมคู่ครองคนรักนะคะ เขาจะช่วยเหลือท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะ เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังที่ถ้าท่านพูดเพราะปากหวาน ไม่ไม่ปากไวใจร้อนนะ คู่ครองคนรักเขาจะช่วยเหลือท่านในเรื่องบางเรื่องค่ะ ฉะนั้นอยากให้เขาช่วยเหลืออะไรเอ่ยปากนะ หลีกเลี่ยงการปะทะคารมนะคะค่ะโดยภาพรวมแล้วช่วงครึ่งเดือนหลังชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎ การงานของท่านไม่น่าเป็นห่วงนะคะ ยังคงรับผิดชอบงานได้ดี มีเรื่องราวจุกจิกกวนใจเข้ามาบ้าง แต่ทุกๆปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออก มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆแน่นอน แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะ มีเงินใหม่ๆเข้ามาแต่จะมาไม่มาก ยังคงต้องประคับประคองการใช้จ่าย อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะ กำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ราบรื่น และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำ นะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆมีเงินเข้ามาบัญชีหลักแสนหลักล้าน มีข่าวดี มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะชีวิตขอให้ประสบความสำเร็จสวัสดีค่ะ